ถึงเวฟตรงนู้นนะ ตรงนู้นนะ ปล่อยมือเสยวะ
วันนี้ผมจะเอาดีมนะผมไปยกล้อเล่นหรือว่าไปสับโดรนนั่นเองเออก็จะเอาไปยกให้ทุกคนได้ดูนะผมก็มีคนอยากดูอ่าประมาณ สองสาม คนนี่แหละที่เห็นคอมเมนต์นะ <laughs> ส่วนใหญ่จะแบบว่าแนะนำให้จัดทรงอะไรอย่างนี้นะครับผมจะเอาออกไปยกข้างนอกนะผมก็ก่อน
ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปทางไปนากันนะ <laughs> ก็มันหาที่ยกไม่ได้แล้วนะครับผมเส้นทางก็จะแบบว่ามีแต่เส้นเดิมๆนะอืม เออ สเตอร์ที่ผมใช้เนี่ยผมใช้เป็นสิบห้า ยี่สิบแปดนะครับผมก็ทำไมถึงใช้เบอร์นี้ก็คือผมจะยกแค่เกียร์เดียวนะทุกคนเพราะว่าคันนี้เนี่ยคือตอนต่อเกียร์เนี่ยหัวคันเร่งเนี่ยมันเป็นวอดๆนะทุกคนมันไม่สามารถต่อเกียร์ได้นะครับผมเออ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าลากเป็นรอบสูงๆนะคันนี้มันทำเครื่องมานะครับผมมันจะกระชากนิดนึงกระชากนี่แบบว่าไม่ได้กระชากแล้วแบบไปได้นะกระชากแล้วแบบ มันเป็นยังไงวะผมบอกไม่ถูกว่ะทุกคน เออเอาเป็นว่าผมจะยกแค่เกียร์เดียวแล้วกันนะครับผมถามว่าผมต่อเกียร์ได้ไหมทุกคนก็น่าจะรู้อยู่นะผมคำว่าต่อเกียร์สำหรับผมเนี่ย มัน easy มากมัน easy ยิ่งกว่าแม่งยกใช้เบรกอีกเออ คุยรถสิบล้อว่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยสำหรับคนที่อยากจะยกล้อนะผมอยากจะแนะนำนะทุกคนให้ทุกคนใส่ยางใหญ่ ซึ่งยางที่ผมจะแนะนำเนี่ยเป็นยางเจ็ดสิบทับเก้าสิบนะครับผมก็ก็ไปลองใส่กันได้นะทุกคนสำหรับคนที่อยากแบบว่าหัดจริงๆนะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคนที่แบบว่ายกยางเล็กๆเนี่ยสี่สิบห้าทับเก้าสิบอะไรอย่างนี้นะครับผมคนที่ยกได้ก็เออเออมึงมึงเทพแล้วกันนะ <laughs> แต่คนที่แบบว่าไม่เคยชินกับยางเล็กนะครับผมลองไปใส่ยางดูนะเป็นยางใหญ่ทุกคน เป็นยางเจ็ดสิบทับเก้าสิบเออลองดู ผมบอกเลยว่ามาได้แน่นอนนะผมยกล้อนะมันไม่พับอ่ะเวลายกอ่ะเดี๋ยวผมยกให้ดูนะก็อยากจะแนะนำนะสำหรับคนที่อยากจะฝึกใหม่นะครับผมคือผมอยากจะแนะนำให้ใช้ยางใหญ่ๆหน่อยนะเออก็ตอนนี้ผมใช้เป็น เบอร์เจ็ดสิบทับเก้าสิบใกล้เคียงกับยางเดิมใช่ป่ะใกล้เคียงกับยางเดิมนะ เออเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยหน้ายางเขาใหญ่นะผม คือมันสามารถแบบว่า คุมรถได้ง่ายนะไม่เหมือนแบบว่ายางสองร้อยที่เราใส่ใส่กันนะเหมือน M เอ้ยไม่ใช่ M ดิโอ M นี่มันยางใหญ่ละเหมือนเวฟคันนี้นะครับผมดูยางหลังเนี่ย อันนี้ก็ถือว่ายกยากแล้วนะยางสองร้อยนะครับผมแต่ถามว่ายกได้ไหมก็ยกได้นะสำหรับมือใหม่เนี่ยก็จะเอียงซ้ายเอียงขวานะครับผมถ้าใส่ยางเล็กนะอันนี้ก็ได้อย่างเสียอย่างทุกคนได้ความเร็ว แต่ว่าเวลายกเนี่ย แม่งมันมันบอกไม่ถูกว่ะถ้าเป็นหน้ายางแบบของผมนะเจ็ดสิบทับเก้าสิบเนี่ย คือเวลายกเนี่ย มันคุมง่ายนะผมเพราะว่าหน้ายางมันใหญ่เออ คุณจะทำอะไรก็ได้นะผมยืนเบาะยืนอะไรก็ ชิวๆไปนะครับผม ก็คลิปนี้อย่างที่บอกนะผมจะมายกแค่เกียร์เดียวทุกคนเพราะว่ามันยังวอดอยู่เดี๋ยวพอขึ้นหน้าสามแบบว่าก็เริ่มติดติดมือหน่อยเนี่ยเดี๋ยวจะมายกให้ดูอีกทีนึงนะ เออ ชุดคลัตช์อยากลองแบบว่าใส่เป็นร้อยยี่สิบห้าว่ะทุกคน อ่ายกให้ดูแล้วกัน ข้างหน้าแบบว่า มีรถสิบล้ออ่ะ <laughs> บวกเลยไหมทุกคนบวกเลยไหม มามาลงลงแล้วลงแล้วลงแล้วไป โอ้ยตกหลุม เออ ลมแรงโคตรอ่ะโอ้ยหลุมหลุม เป็นไงทุกคนชิวๆเลยทุกคนผมบอกเลยว่ายางใหญ่อ่ะ คันนี้ก็เป็นรถใช้งานนะ คันนี้ก็จะเป็นรถใช้งานนะผมได้ซื้อมาแบบว่าคือไม่ใช่รถซิ่งกลางถนนนะเออแต่ว่าผมทำเครื่องมาบ้างแล้วทุกคนแต่ว่ายังวิ่งไม่ดีว่ะยังไม่พอใจว่ะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นลูกห้าสามนะครับผมกำลังสั่งมานะเออ ไป โอ้ยถนน ดูดูสับสามนะ เห็นไหมเห็นไหมสับสามปุ๊บเนี่ยอ๋อจะเป็นอย่างนี้เลยทุกคนเออ นะ แล้วก็ไม่ค่อยติดมืออะไรเลย เออแย่ว่ะแย่ว่ะ ดูดูดูเดี๋ยวเจอสเต็ปละโอ้ยแต่แบบว่าลมมันแรงมากดูดิดูดิ ดูดูดูต้นไม้เดี๋ยวลมแรงโคตรว่ะ อ่ะไปก่อนเลยลุงอันนี้ก็จะเป็นผู้เฒ่า แอล อี ดี นะผู้เฒ่ายังไงก็เดี๋ยวก็ดูกันแล้วกันเห็นไหมผู้เฒ่า แอล อี ดี โอ้เฟี้ยวว่ะ ขับขับรถขับรถรุ่นนี้หล่อทุกคน พ่อแยง โอ้ยเดี๋ยวก็ล้มปากแหกเลยเดี๋ยวก็ล้มแสลงเลย ลมโคตรแรงอ่ะ ถนนไม่ค่อยดีเลยว่ะ ยึดเขี้ยวัยรุ่นอินโด เฮ้ยวัยรุ่นอินโดอ่ะโคตรเฟี้ยว ถ่ายรูปไปหน่อยดิ เป็นฟิกเลยก็ได้ ก็สำหรับคนที่แบบว่า สำหรับคนที่แบบว่าอยากดูรูปแคปชั่นเสียวๆนะผมแบบรูปรูปแบบว่ารูปยกล้อเสียวๆเนี่ยก็เข้าไปดูได้ที่เฟซป๊อกกี้โคโนฮะนะครับผมเออ อ่ะโล่งแล้ว ก็สำหรับคนที่ถามว่าพี่ยกล้อยืนเบาะได้ไหมเดี๋ยวจัดให้ดูเลยทุกคน แหมยืนเบาะ เออ <laughs> ถ้าถนนไม่ค่อยดีนะทุกคนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตรงนี้เป็นหลุมด้วยดูดิเห็นไหมเออ ถ้านั่งไม่เท่าไหร่แต่ว่าถ้ายืนเบาะเนี่ยอันตรายนะผมว่าเท้าผมเนี่ยไม่ได้ control อยู่ที่เบรกคือมันจะอันตราย อันนี้บอก trick ด้วยบอก trick ด้วย ไปกี่บางคนโอ้โหความเร็วโคตรเยอะ <laughs> เฮ้ย เอาใหม่ใหม่ใหม่ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปเริ่มจากตรงนู้นนะผมทางที่ผมคิดว่า มันน่าจะยกได้เออเดี๋ยวลองยกไปถึงคันเวฟเมื่อกี้มันจะถึงหรือเปล่านะเกียร์เดียวนะ ที่จริงมันก็ถึงแหละเออ ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับผมลองดู ถึงเวฟตรงนู้นนะตรงนู้นนะ ปล่อยมือเสยวะ โอ้ยถึงเสยวะ ข้างหน้าก็จะเป็นหลุมนะทุกคนแม่งไม่อยากผ่านตรงนี้เลยเสียวหงายถ่วนว่ะเดี๋ยวเราลงข้างทางนะอืม เป็นไง ก็ประมาณนี้ทุกคน X-Max ว่ะ เอาเปล่า แข่งวะนี่แข่งเปล่า โอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลามือไว้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนก็มายกล้อเล่นๆชิวๆนะอืมส่วนโช้คหลังเนี่ยมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะเอาให้ดูแล้วกันว่าเป็นยี่ห้ออะไรแบรนด์อะไรนะครับผมก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลามือไว้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนก็อยากอยากลองยก X-Max คันนี้ว่ะเออ ลองดิ ไปแล้วทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม